ไปปิดโทรทัศน์ก่อนไป
เดี๋ยวพ่ออัดคลิปสุดท้ายนี้จบก่อน เลย อัดเนี่ย
วันนี้พวกเราจะมา cast เกมกากๆนะครับ นั่นคือ Minecraft นั่นเอง cast เรื่องอะไรดีวะวันนี้แป๊บนึง cast อะไรดีวะ ไป Nether ไป แบบครับ
ไป
เดี๋ยวดี
โอ้ย
ตับได้มันเข้าอยู่ไหนวะ
เกือบเข้าลาวาอีกแล้ว
Nether ข้าอยู่ไหน
มาดูนี่ก่อนมาดูนี่ก่อน
เหี้ยเดี๋ยวก็ตกตายหรอก
มาดูก่อนมาก่อนมาก่อน มาดูอะไรช่วยเร็ว ดูนะครับดูไว้ดูไว้ โยนแบบจ่า
เดี๋ยวนะพ่องกูสาม
มาดูมาดูมาดู รีบมาดูดิ โยนแบบจ่า
แลกของเล่นไอ้สัตว์
มาดูมาดูมาดู
เออพอแล้วไป Nether ก่อนไป
เดี๋ยวก็ไดมอนด์ทิ้งเลย
ตีตูดหักนะมึง
เอากันไหม จะไปสวรรค์กับพี่ไหมน้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตปัก แป๊บ
ไปสวรรค์กับพี่ไหมน้อง
สวรรค์ทุย
มากู
นรกชัดๆ
มึงอย่าเผื่อหลังให้กูก็แล้วกัน เดี๋ยวกูจะพามึงขึ้นสวรรค์
เดี๋ยวดิ
มาเตะดึงพ่องเลย
มา
1 2 3ไอ้เหี้ย เอ้ย
ไหนทำไมไม่มีซอมบี้อะไรเลยวะ
แล้วก่อนแล้วก่อน
เฮียนั่นไงลูกพี่ทางนี้ ทางนี้เพื่อน ไอ้หมูนรก ก็ขอบ้างดิ ไอ้หมูนรกเอ้ยไอ้หมูนรก เฮีย
โอ้โบยของโบยของโบยของโอ้โหโบยของ มีเตียงไหมมีเตียงไหม
เตียงที่อะไร เตียงที่บ้านก็มีนะสัตว์
ปิดมอนเลยปิดมอน
ปิดบอลเพื่อ
แต่เดี๋ยวโดนตีได้หรอก
กลัวไรวิ่งกลับบ้านเถอะ
ไปละกู
บูแปะ
บูอะไรละกู
เฮ้ย ลูกพี่มาซอมบี้
พี่บี้เอียเบอร์ไม่เบาไม่เอา
นั่นพี่สการนี่ว่าไอ้ตุ๋ย
ไม่เอา ไม่เอาเราไม่เอานะ
เอออย่าบึ้มแล้วนะเออ
ไอ้เหี้ยหมู
เกือบตายสุด
คือเครื่องนี้กากมาก
ไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
เดี๋ยวจะมาเล่นหมดเป็นชิ้นๆ
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับช่อง โอ้โหพี่บี้เดอะสตาร์
โอ้ยสเกลรีผอมเอ้ย skeleton
โอ้โดนยิง
สวัสดีเพื่อน เป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า เข้าบ้านไปนอนก่อนไป
เดี๋ยวโดน skeleton ยิง
อย่าเล่นอะไรกันเนี่ยเล่นด้วยคนดิ
ไม่เล่นละเข้ายังบอยแบนด์
ไม่นะ ไงเป็นประตูบ้านเปิดให้กูด้วยดิ
ไม่นะซาร่า
สอนลายเหี้ย สัตว์
ปิดตู้
ไปนอนไป
ให้ตายเลยซาร่า
ไปแล้วควยเลยมึง อุ้ยลูกพี่กำลาม นอนแป๊บ
ใครคำราม
เหี้ยไม่มืดละ ไป ไปพี่ตั้นกันเถอะ
ตัวอะไรไร
ขึ้นไปไหน
ตีตัวอะไรคำราม
ไปหาพี่ตั้น เดี๋ยวทีมงานยังไม่ล้างหน้าแปรงฟัน
แป้งทำไม
ฉี่
เดี๋ยวไปค่ะพี่วีกี้มีคนมา
creeper นี่ไม่เล่นนะ เขาเล่นด้วย เฮ้ย creeper warp ได้
เอ็นเดอร์คิปเปอร์
เล่นเดี๋ยว creeper ที่ไหน
คีเปอร์ด้านล่าง
เดี๋ยวไปที่ฟาร์มแกะก่อนแป๊บเอ้ยไปฟาร์มไก่ก่อน
คีเปอร์ด้านล่าง
creeper ที่อะไรนะ
บอกแล้ว
ฟาร์มดิ แล้วประตูความมันอยู่ไหนใคร ไก่ เหี้ยประตูอยู่ไหนเนี่ย สัตว์ ไข่ไก่ไม่ได้ด้วยเหี้ย
โอ้ย ใครเล่ตัวกู
โอ้
ใครเล่ตัวกู โอ้ย
ไปเผาเด็ก
มีเด็กแล้วเว้ย
พอแล้วไก่หมดฟาร์มแล้ว
ไม่ใช่เนื้อวัว
เชี่ย
ไม่ได้ฆ่ามาจากอะไรครับ
ไปมาเบิกกลับบ้านเรา บ้านกูอยากมีลิฟต์จิ๊บ ดูไม่รู้กี่ชั้น เวอร์เลย
นี่โอนี่โอพ่อ
ต้องไปเหี้ยอะไร
คีเปอร์คีเปอร์
คีเปอร์เหี้ย ไล่
อุ้ยเล่นเนื้อคิปเปอร์แบบบ่อยเวียน
เอาแล้วไงต่อเผาวะ
ไม่มีไม่มี
เหี้ยเอ้ย
เตาเผาไม่มี ลงน้ำโอ้โหพี่ๆอยู่ในน้ำว่าแล้ว
เนี่ย
นี่ครับนู่นเลยว่ายน้ำเล่นอยู่อย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามันเก็บเป็นที่ระลึก
ทุย กูจะไปหาพี่บี้เดอะสกา
สตอเว้ยเอาไปเชียร์
เดี๋ยวนะชั้นไหนวะ
ฉันจะตายเลย
เชียงไปไหน เดี๋ยวไปหาพี่บี้เดอะสกาแป๊บ
อย่าไปฆ่ามันนะดูมัน
นั่นไงพี่บี้สวัสด
มา ตบีให้หล่นตบให้หล่น บอกให้มึงตบให้หล่น
ไหน อาบน้ำก่อนเลยมันสกมก
เนื้อคอมบี้ ใช่ละสมก
อ่างน้ำของพวกเราก็สร้างโดยเบลล็อกนะครับ ที่ไหนมันจะมีเบลล็อกตุ๋ย
เบอร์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 ควายเบอร์
เหี้ยอะไรของมึงตีแม่งตัว
โอ๊ยเดี๋ยวเราเจ็บเราเจ็บเพื่อนเราเจ็บ
ไปขึ้นได้แล้วอาบน้ำเป็นคนเสร็จแล้วตุ๋ย ก็นี่คือ หุ่นที่ผมสร้างนะครับ เขียนว่าโจอี้เป็นนิ้วฟักอยู่ด้วยครับเหี้ยมึงให้เขาดูหน่อยดิ
จะอีจักรแลเปียก
ตุ๋ย เวอร์ละ
ก็ไม่เชื่ออย่าเชื่อไม่เชื่อใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู
นี่ไงครับ
โอ้จุย จักรแลเปียกครับ
โอ้ยเจ็บนะเว้ย
อย่าตีแล้วนะของเราเยอะเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็น
สำหรับวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
เนอะจักรแลเปียก
จัด ไปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย
จบจบจบ
เหี้ยออกด้วย